สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในเดือนสิงหาคม คำทำนายอันนี้ก็จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณ และในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่เนี่ย พอมันมีพลังงานของไพ่เก้าดาบ ไพ่ห้าเหรียญ อันนี้ก็บ่งบอกให้เราได้รู้ว่าเป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ยรู้สึกเป็นทุกข์ รู้สึกเสียใจนะ เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยถูกด้อยค่ากับใครบางคนในความสัมพันธ์ หรือว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในช่วงเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงาน ไม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการที่คุณเกี่ยวข้องกับใครในตอนนี้ก็ตามนะ โดยเฉพาะถ้าเป็นในเรื่องงานเนี่ย พอผู้จัดมองเห็นพลังงานของไพ่ เอ่อ The Hermit แล้วก็มีไพ่ The Emperor ที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัว อันเนี้ยคุณก็อาจจะเจอใครบางคนที่ทำกับคุณอย่างใจร้ายอะนะ อาจจะเป็นตัวแทนของ เอ่อ เจ้าของเจ้านายของคุณก็ได้ คนที่คุณเกี่ยวข้องด้วย ช่วงเวลาเนี้ยความคิดการกระทำของเขาอาจจะเริ่มเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ในเรื่องของคำพูดและก็ เอ่อ ความรู้สึกที่คุณเคย เอ่อ เชื่อถือศรัทธาในตัวเขานะ ตอนเนี้ยมันก็เริ่มเปลี่ยนไป มันจึงมีพลังงานของไพ่ The Hermit ที่ปรากฏขึ้นมา แล้วก็ไพ่เก้าดาบ ไพ่ห้าเหรียญ ทีนี้ไพ่เก้าดาบเนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่าคุณน่ะอยากจะพูดถึงความรู้สึก มันมีบางสิ่งที่รบกวนจิตใจคุณ แต่ว่าคุณก็เลือกที่จะไม่พูดนะ เพราะว่าคุณอาจจะรู้สถานะของตัวคุณเองก็ได้ พูดไปมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมา เพราะว่าเขาก็มีเจตนาทำให้คุณเห็นอยู่แล้ว ว่าเขาไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวคุณ หรือว่าเขาอาจจะปฏิบัติกับคุณเหมือนคนจนตอกก็ได้นะ อันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการงาน แล้วก็พอมันมีพลังงานของไพ่สามไม้เท้าที่ปรากฏขึ้นมา แล้วก็ไพ่เด็กถือดาบเนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนอาจจะมีความคิดในหัวสมองแล้วล่ะว่าเขาคิดที่จะจบคิดที่จะออกจากตรงนี้นะ แล้วก็ในเรื่องของแผนการเป้าหมายในอนาคตที่มีร่วมกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานสิ่งที่ตกลงกันไว้หรืออะไรเงี้ย มันจะมีในเรื่องของการผิดคำพูด อาจจะมีในเรื่องของการล่าช้า นะ แล้วก็มันสิ่งเนี้ยมันก็อาจจะกระทบกระเทือนกับคุณในเรื่องของ เอ่อความมั่นคงในเรื่องของเงินทอง ผู้จัดกลัวว่าสิ่งที่เขาตกลงรับปากกับคุณเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่าง ที่ตกลงกันไว้เพราะใครบางคนเนี่ยจงใจ ที่จะโกหกจงใจที่จะสร้างภาพหรือว่า รับปากให้สัญญากันไปอย่างนั้นเองนะอันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นแล้วตัวคุณเองเนี่ยก็รู้สึกได้แหละว่า คุณเริ่มไม่สบายใจละนะกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่แต่ก็ไม่กล้าพูดกัน แล้วถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ล่ะ อันนี้คุณก็ต้องตรวจสอบความคิดแล้วก็การกระทำของตัวคุณเองว่า เอ่อ ใครเป็นคนที่ปฏิบัติต่อกัน อย่างไม่เป็นธรรมหรือว่าใครที่เป็นฝ่ายทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกเสียใจรู้สึกด้อยค่าแล้วก็ รู้สึกว่า คุณทั้งคู่เนี่ยไม่ไว้ใจกันถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์อันนี้ก็ตาม แต่มันก็เหมือนกับคนที่ เอ่ออะไรอะ คนแปลกหน้าเนาะ ที่เหมือนกับว่าไม่กล้าพูดถึงความรู้สึกแต่ว่า บางทีอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะใช้การกระทำที่ใจร้ายของเขาก็ได้ที่เป็นการบอกแทนว่า เอ่อความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย เอ่อจะไปต่อได้ไหมหรือว่า เอ่อความคิดหรือว่าความรู้สึกของเขาเนี่ย มันอาจจะเริ่มเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่าแทนที่เขาจะพูดกับคุณตรงๆแต่เขาก็อาจจะไม่พูด อาจจะใช้วิธี วิธีการกระทำของเขาเนี่ยเป็นการบอกแทนนะอาจจะเป็นพฤติกรรมการกระทำที่เริ่มเปลี่ยนไป หรืออาจจะมีพฤติกรรมที่ ที่แปลกๆอ่ะที่เริ่ม คุณเริ่มเห็นได้แล้วแหละว่ามันมันไม่เหมือนเดิมนะ แล้วไอ้สิ่งที่หน้าไพ่บอกเนี่ยนะ ตัวคุณเองก็เริ่มรู้แล้วล่ะว่าการที่คุณเนี่ยอยู่กับใครตรงนี้มานานนะ เขากลับ มองไม่เห็นคุณค่าคุณนะความสำคัญของคุณเนี่ยมันเริ่มลดลง แต่เพียงแต่ว่าคุณยังไม่เอ่ยปากพูดกันเท่านั้นเอง นะแล้วทีนี้ ถ้าเกิดว่าคุณได้ดูคลิปวิดีโอเนี้ย จากหน้าไพ่เนี่ยเขาก็ยืนยันให้คุณได้เห็นแหละว่า เอ่อความสัมพันธ์ของคุณน่ะที่มันย่ำอยู่กับที่หรือว่า มันไปต่อไม่ได้หรือว่าคุณเริ่มหนักใจเริ่ม ไม่มีความมั่นใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ นะอันเนี้ยคุณก็ได้รู้แล้วว่า มันอาจจะเป็นเจตนาของใครบางคนก็ได้ที่เอ่อเป็นตัวถ่วง หรือเจตนาของใครบางคนที่อาจจะ รับปากสัญญาให้ความหวังกับเราไปอย่างนั้นเองแต่ เขาไม่ได้จริงใจนะ เขาโกหกคุณหรือว่าเป็นสิ่งที่เขาจงใจที่จะ ทำแบบนี้กับคุณแหละแต่ว่า ต่อเอ่อเขาเป็นประเภทต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างหรือบางทีอาจจะแบบว่าตบหัวแล้วก็ลูบหลังอ่ะแล้วเดี๋ยวก็ งอนกันเดี๋ยวก็ดีกันให้ความหวังกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ คุณก็เริ่มรู้ได้แหละว่ามัน มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ได้เป็นอย่างที่ ใจคุณต้องการนะ แล้วก็อันนี้ก็คือในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผู้จัดมองเห็นนะว่า คุณชักไม่แน่ใจละนะแต่ทีนี้ ถ้าเป็น ไพ่บทสรุปเนี่ย นะ ถึงแม้ว่ามันจะมีไพ่ที่เตือนคุณก็ตามให้ระวังกับแผนการในอนาคต การที่ใครบางคนนะจงใจ ที่จะไม่รักษาคำพูดจงใจที่จะบิดพลิ้วแต่เขาไม่พูดกับคุณตรงๆนะ อันเนี้ยไพ่บอกให้คุณรู้แต่ไม่รู้ว่าในใจของคุณน่ะ ได้คิดเอาไว้ แล้วหรือยังนะ แต่ในความรู้สึกเนี่ยถ้ามันมีไพ่เก้าดาบไพ่ห้าเหรียญนะอันนี้ผู้จัดก็พอจะมองออกแหละว่า ถ้าเป็นบุรุษรูปงามคนนี้เป็นพลังงานของไพ่อัศวินถือถ้วยเนี่ยเป็นตัวแทนของเขาถ้าเป็นพลังงานในด้านลบเนี่ยนะ เขาก็จะเป็นประเภททำดีแค่แรกๆเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการแต่ พอหลังจากนั้นพฤติกรรมท่าทีก็เริ่มเปลี่ยนไปนะก็เริ่มมีท่าทีที่เหมือนกับว่าใจร้ายทำอะไรที่เป็นการกดดันกันเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย สมัครใจที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ตรงนี้ไปเองเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นแล้วกับ ใครบางคนก็ได้ แต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ย ของความสัมพันธ์ใครบางคนรู้ตัวแล้วแต่ยังไม่กล้าไง ไม่กล้าที่จะเปิดปากพูด แล้วก็ไม่กล้าที่จะเผชิญหน้าไม่กล้าที่จะต่อล้อต่อเถียงหรือว่า พูดถึงปัญหาที่มีอยู่หรือว่าความรู้สึกที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ เพราะอะไรคุณก็กลัวกลัวกับคำตอบกลัวกับพฤติกรรมท่าทางที่เขาจะแสดง แล้วเป็นยังไงคุณก็ยังไม่พร้อม คุณยังทำใจไม่ได้ถ้าความสัมพันธ์ของคุณ จะต้องจบหรือว่าคุณจะต้องออกจากตรงจุดนี้ มันมีในเรื่องของการเสียหน้ามันมีในเรื่องของ การเสียใจมันมีในเรื่องของการที่คุณพยายาม ที่จะอดทนพยายามที่จะผลักดันให้ ให้ความสัมพันธ์เนี้ยได้ไปต่อ นะแต่ทีนี้หน้าไพ่เนี่ยก็บอกให้เราได้รู้ว่าเขาจงใจที่จะทำแบบนี้ นะที่จะบอกให้คุณได้รู้ว่า เขา เริ่มที่จะแบบ อะไรอะ หมดรัก คุณแล้วนะหรือว่า เริ่มที่จะ อยากจะจบอยากจะออกจากความสัมพันธ์น่ะนะมันก็เลยเป็นสถานการณ์แบบเนี้ย ที่ทำให้คุณนั่ง เอามือกุมขมับเนี่ย กินไม่ได้นอนไม่หลับไม่รู้จะหาทางออกอะไรยังไงอยู่ดีๆความสัมพันธ์มันก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือนะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าไอ้ความสัมพันธ์อันเนี้ยมันอาจจะเกิดขึ้นกับใครแล้วก็ตามคุณก็ได้รู้คำตอบแล้วเพียงแต่ว่าคุณจะพร้อมหรือไม่พร้อมที่จะออกจากตรงนี้เท่านั้นเอง แล้วถ้าเกิดว่าเป็นรักทางไกลก็เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องระวังป้องกัน แล้วก็ศึกษาดูใจคนให้คนคนนี้ให้ดี ต่อให้เขาเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือนะแต่คนคนนี้ก็ยังมีนิสัยที่เป็นเด็กแล้วก็ซ่อนเจตนาตัวตนธาตุแท้ของเขา ที่แบบว่า แรกๆเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าใจดี นะมีความนุ่มนวลเป็นคนโรแมนติกอะไรประมาณเนี้ย เข้ามา เอ่อ หยิบยื่นความรักความสนใจให้กับคุณนะ แต่ทีนี้ตัวตนธาตุแท้ของเขาเนี่ยถ้าเป็นพลังงานของไพ่ อัศวินถือถ้วยแล้วเป็นพลังงานของไพ่ The Emperor ที่เป็นไพ่กลับหัว บอกได้เลยว่าคนคนนี้ใจดำนะ คนที่บริสุทธิ์คนที่จริงใจเนี่ยเขาก็ไม่เว้นนะคนที่รักเขาก็ไม่เว้นเขามองเห็นคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นเหยื่อหรือว่าเขามองเห็นคุณเป็นเหยื่อตั้งแต่แรกแล้วกับการที่เขาเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณอันนี้ ฟังแล้วมันค่อนข้างที่จะโหดร้ายอะนะแต่ว่า เดี๋ยวคุณก็จะได้รู้เองแหละว่ามันเป็นจริงไหมอย่างที่ผู้จัดพูดฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะต้องมีการเดินทางไป ใช้ชีวิตกับใครนะ หรือว่า มีความฝันมีเป้าหมายอะไรกับใครถ้าเกิดว่าเขาทำให้คุณเห็นนะว่าเขาเริ่มแบบหายหัวไม่ติดต่อคุณหรืออะไรเงี้ยก็ทำใจไปเหอะว่า เขาเริ่มเบื่อคุณแล้วเขาเปลี่ยนไปแล้วมันก็ดีกว่าที่ว่าหลอกให้คุณไปใช้ชีวิตกับเขาแล้วพอไปถึงเนี่ยเขาก็ทิ้งคุณนะแล้ว เอ่อ เขาก็ไม่ดูแลคุณอันเนี้ยมันจะยิ่งเสียใจมากกว่า นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่ ต้องการที่จะ สื่อสารกับคุณอยากให้คุณมีสติ กับ การคบหาดูใจกับใครบางคนในช่วงเวลานี้คุณก็จะได้เท่าทันเท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของเขานะ แล้วก็คุณก็จะได้ไม่เสียเวลาเข้าใจแหละว่าคุณอาจจะต้องใช้เวลาในการเยียวยารักษาจิตใจ แต่ว่าคุณก็อย่าฝากชีวิตของคุณไว้กับคนแบบนี้ก็แล้วกันนะเพราะว่า ถ้าเป็นตัวแทนของไพ่อัศวินถือถ้วยเนี่ยคนคนนี้ไม่ได้คิดที่จะหยุดอยู่กับใครนานๆในความสัมพันธ์นะโดยเฉพาะถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เขา เอ่อ เป็นที่พึ่งให้คุณไม่ได้คุณคาดหวังพึ่งพาอะไรจากเขาไม่ได้ อันนี้มันก็ถึงเวลาที่คุณควรจะมองหาทางออกทางไปได้แล้วนะมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่คุณจะทวงอนาคตของตัวคุณเองและจะหลอกตัวเองอยู่ในความสัมพันธ์อันนี้ต่อไป ผู้จัดก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจถึงแม้ว่าคำทำนายนี้มันอาจจะออกมาในด้านลบอาจจะไปทำลายความฝันความหวังของคุณนะแต่ก็ขอให้คุณรู้เอาไว้อย่างหนึ่งว่าเบื้องบนน่ะท่านเฝ้ามองคุณอยู่นะท่านก็มาในรูปแบบของคำทำนาย จากไพ่ทาโร่ชุดนี้แต่ที่เหลือก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณเลย ผู้จัดก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ เอ่อไม่รู้ว่าผู้จัดลืมพูดถึงเรื่องงานหรือเปล่าถ้าเรื่องงานก็อย่างที่บอกอะบางทีคุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่ กดดันนะอย่างที่บอกเขาอยากให้คุณเดินออกจากตรงนี้เองเขาแกล้งทำร้ายๆให้คุณทนไม่ได้ ในเหตุการณ์เนี้ยคุณก็รู้แล้วแหละว่าคุณจะไม่ได้รับความเป็นธรรม แต่คุณอาจจะรอโอกาสและเวลาที่คุณจะออกจากตรงนี้และถ้ามีโอกาสที่ดีๆเข้ามา ผู้จัดก็ สนับสนุนให้คุณน่ะออกจากตรงจุดนี้นะไม่ต้องลังเลหรือไม่งั้นช่วงเวลาเนี้ย เตรียมหาแผนสองรอเอาไว้นะเตรียมหางานอีกงานหนึ่งรองรับเอาไว้ได้เลยนะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ